ต่อไปเรามาดูบุพบทที่แบ่งตามลักษณะการใช้ชนิดที่2นะคะ บุพบทชนิดที่2นี้เรียกว่า prepositions of place หรือบุพบทที่ใช้กับสถานที่ เราจะใช้บุพบทชนิดนี้กับคำหรือกลุ่มคำที่บอกตำแหน่งหรือสถานที่นะคะ ตัวอย่างเช่น in on at under below beneath behind in front of between among above over by beside next to across along inside หรือ outside ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการใช้บุพบทบางคำที่สำคัญนะคะ Prepositions of place ที่พบบ่อยๆ และมักใช้สับสนคำแรกนะคะ ก็ได้แก่คำว่า on over และ above ทั้ง3คำนี้มีความหมายคล้ายกันนะคะ แต่มีการใช้แตกต่างกันค่ะ เรามาดูคำแรกนะคะ ก็คือคำว่า on คำว่า on นี้นะคะ มีความหมายว่าบน ใช้บอกตำแหน่งของสิ่งหนึ่งที่อยู่บนพื้นผิวของอีกสิ่งหนึ่งนะคะ หรือจะใช้กับถนน เส้นทาง และการคมนาคมก็ได้ด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น on the table on Silom Road on the train ในที่นี้หมายถึงบนรถไฟนะคะ on the radio ในวิทยุหรือ on the telephone ทางโทรศัพท์ ดูตัวอย่างประโยคนะคะ Don't leave your bag on the floor อย่าวางกระเป๋าไว้บนพื้น ในประโยคนี้นะคะ ใช้ on บอกตำแหน่งที่ผู้พูดไม่ต้องการให้วางกระเป๋าไว้ก็คือบนพื้น เราจึงใช้ on นำหน้า the floor นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ My apartment is on สุขุมวิท Road อพาร์ตเมนต์ของฉันอยู่บนถนนสุขุมวิท ตัวอย่างนี้แสดงการใช้ on ตามด้วยถนนนะคะ เพื่อบอกให้ทราบว่าอพาร์ตเมนต์ตั้งอยู่ที่ถนนอะไร Prepositions of place คำต่อไปที่มีความหมายคล้ายกับคำว่า on นะคะ ก็คือคำว่า over ซึ่งแปลว่าเหนือนะคะ มีหลักการใช้ที่สำคัญดังนี้คือ แบบแรกนะคะ ใช้บอกตำแหน่งที่สูงกว่าหรือเหนือกว่า แต่จะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะคะ นั่นคืออยู่ในตำแหน่งตรงกันในแนวตั้ง เช่น ตรงกับศีรษะพอดี ไม่เฉียงไปทางซ้ายหรือขวานะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า over Tom's head อยู่เหนือศีรษะของทอม ซึ่งหมายถึงอยู่ตรงกับศีรษะของทอมพอดีนะคะ หรือ over the roof อยู่เหนือหลังคา การใช้ over อีกแบบก็คือ ใช้ในความหมายว่าข้ามหรือตรงข้าม เช่น over the highway ข้ามทางหลวง over the fence ข้ามรั้ว หรือ over the river ข้ามแม่น้ำ ดูตัวอย่างประโยคที่ใช้ over ทั้งสองแบบนะคะ The electric fan is over our head. พัดลมไฟฟ้าอยู่เหนือศีรษะของเรา ในที่นี้เป็นการใช้ over แบบแรกคือมีความหมายว่าอยู่เหนือศีรษะนะคะ ประโยคต่อไปนะคะ A cat is jumping over the fence. แมวกำลังกระโดดข้ามรั้ว ตัวอย่างนี้นะคะ แสดงการใช้ over แบบที่2ที่หมายถึงข้ามนะคะ แสดงให้รู้ว่าตำแหน่งที่แมวกระโดดไปนั้นคือกระโดดข้ามรั้วนะคะ Preposition of place คำต่อไปที่มีความหมายคล้ายกับคำว่า on และคำว่า over ก็คือคำว่า above นะคะคำว่า above นี้มีความหมายว่าข้างบนหรือเหนือ แต่มีหลักการใช้ที่แตกต่างกับคำว่า on หรือ over ก็คือคำว่า above จะใช้บอกตำแหน่งที่สูงกว่าหรือเหนือกว่า โดยจะอยู่ในตำแหน่งใดก็ได้ ไม่จำเป็นต้องอยู่ในตำแหน่งเดียวกันในแนวตั้ง หรือไม่ต้องอยู่ตรงกับศีรษะก็ได้นะคะ ตัวอย่างเช่น above the clouds เหนือเมฆ ในที่นี้คืออยู่เหนือหรืออยู่สูงกว่าเมฆ แต่ไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงกับเมฆพอดีก็ได้ หรือ above his head เหนือศีรษะ ก็จะหมายถึงอยู่เหนือหรือสูงกว่าศีรษะขึ้นไปนะคะ ไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงกับศีรษะพอดีก็ได้ และอีกตัวอย่างหนึ่งคือ above a shop เหนือร้าน ซึ่งหมายถึงตำแหน่งที่อยู่เหนือหรือสูงกว่าร้านค้า เช่นถ้าร้านค้าอยู่ชั้นหนึ่ง สถานที่ที่อยู่เหนือร้านค้าก็อาจจะอยู่ชั้นสองนั่นเองค่ะ ดูตัวอย่างประโยคนะคะ ตัวอย่างแรก We are flying above the clouds. เรากำลังบินอยู่เหนือเมฆ ในที่นี้หมายถึงกำลังนั่งเครื่องบินที่บินอยู่เหนือหรือสูงกว่าเมฆนะคะ หรืออีกตัวอย่างที่ว่า She waved the letter above her head. หล่อนโบกจดหมายไปมาเหนือศีรษะของหล่อน ในประโยคนี้นะคะ แสดงให้เห็นการใช้ above นำหน้าคำนามบอกตำแหน่งคือ her head ทำให้ทราบว่าตำแหน่งที่หล่อนโบกจดหมายไปมานั้นก็คือเหนือศีรษะของหล่อนเอง ต่อไปจะพูดถึง preposition of place อีกคำนะคะ ที่มีความสำคัญและก็ใช้บ่อยๆ นั่นคือคำว่า in คำว่า in นะคะ เป็น preposition โดยทั่วไปจะใช้กับสถานที่ที่มีลักษณะใหญ่โตกว้างขวาง ได้แก่ 1. สถานที่ทั่วไปที่ไม่ชี้เฉพาะ เช่น in a school ในโรงเรียน in the park ในสวนสาธารณะ หรือ in the box ในกล่อง ลักษณะการใช้แบบที่2นะคะก็คือ ใช้กับชื่อประเทศ ทวีป เมือง เมืองหลวง หรือจังหวัดก็ได้นะคะ เช่น in Thailand in Asia หรือ in Bangkok นอกจากนี้คำว่า in ยังใช้กับยานพาหนะได้ด้วยค่ะ เช่น in a taxi in a car หรือ in a plane ต่อไปนะคะ เป็นการใช้ in กับแหล่งน้ำ ยกตัวอย่างเช่น in the river ในแม่น้ำ in the lake ในทะเลสาบ หรือ in the ocean ในมหาสมุทร in สามารถใช้กับสถานที่อื่น ๆ ได้ด้วยนะคะ เช่น in prison หรือ in jail แปลว่าอยู่ในคุกนะคะ หรือในเรือนจำก็ได้ค่ะ in the driveway ในถนนส่วนบุคคล หรือ in the rain แปลว่าท่ามกลางสายฝนนะคะ ดูตัวอย่างประโยคที่ใช้ in เป็น preposition of place นะคะ How long have they been in Bangkok? พวกเขาอยู่ในกรุงเทพมานานเท่าไหร่แล้ว หรือประโยคที่ว่า The cows were all standing in the field. วัวทุกตัวกำลังยืนอยู่ในทุ่งนา จากตัวอย่างทั้งสองประโยคจะเห็นการใช้ in บอกสถานที่ได้แก่ บอกชื่อเมืองหลวงคือ in Bangkok หรือบอกสถานที่อื่นๆ เช่น in the field เหมือนในตัวอย่างประโยคที่2นะคะ Preposition of place ที่สำคัญอีกคำนะคะก็คือคำว่า at คำว่า at แปลว่าที่ โดยทั่วไปเราจะใช้กับสถานที่ที่ไม่กว้างขวางใหญ่โตนะคะ ตัวอย่างเช่น 1. ใช้กับที่อยู่อาศัยที่เฉพาะเจาะจง เช่น at 412 Rama the First Road หมายถึงที่บ้านเลขที่ 412 ถนนพระราม 1 นะคะ หรือมีที่อยู่คือ at room 211 building 2 ที่ห้อง 211 ตึก 2 สังเกตนะคะว่าการบอกที่อยู่ลักษณะนี้จะต้องมีทั้งเลขที่บ้านหรือเลขที่ที่อยู่อาศัยและชื่อถนน เพราะถ้าต้องการบอกเฉพาะชื่อถนนอย่างเดียวนะคะ จะใช้ preposition on เหมือนที่เคยกล่าวมาแล้วในตอนต้นนะคะ เช่น on Rama the First Road หมายถึงบนถนนพระรามหนึ่งนะคะ นอกจากจะใช้กับที่อยู่อาศัยที่เฉพาะเจาะจงแบบข้อที่ 1 แล้วคำว่า at ยังใช้กับชื่อหมู่บ้าน ตำบล หรือเมืองเล็กๆได้ด้วยนะคะ เช่น at บางกะปิ หรือ at ดอนเมือง การใช้แบบที่ 3 คือใช้ at กับสถานที่ที่ชี้เฉพาะอื่นๆ ได้แก่ บริษัท โรงเรียน มหาวิทยาลัย ธนาคาร หรือโรงแรมก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น at KGI Company ที่บริษัท KGI at Siam University ที่มหาวิทยาลัยสยาม at Bangkok Bank ที่ธนาคารกรุงเทพ หรือ at Erawan Hotel ที่โรงแรมเอราวัณ สุดท้ายเป็นตัวอย่างการใช้ preposition at กับสถานที่อื่นๆนะคะ เช่น at the table ที่โต๊ะ at the airport ที่สนามบิน หรือ at the train station ที่สถานีรถไฟ เพื่อให้เห็นการใช้ at ที่ชัดเจนขึ้นนะคะ เรามาดูตัวอย่างการใช้ at เป็น preposition of place ในประโยคต่อไปนี้ค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ Do they live at 127 Sathorn Road? พวกเขาอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ 127 ถนนสาทรใช่ไหม ประโยคนี้นะคะใช้ at บอกสถานที่ที่เฉพาะเจาะจงก็คือที่อยู่อาศัยที่มีทั้งบ้านเลขที่และชื่อถนนนะคะ อีกตัวอย่างนะคะ See you at the train station. เจอกันที่สถานีรถไฟนะ ประโยคนี้นะคะใช้คำว่า at นำหน้า the train station เพื่อบอกสถานที่ที่ผู้พูดนัดเจอกับผู้ฟังนะคะ ว่าอยู่ที่ไหน